ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับหนุ่มสายแววนะครับวันนี้นะครับผมก็ ไปเจอสูตรหนึ่งนะครับชื่อสูตรนะครับ KILL123 นะครับก็สูตรบาคาร่านะครับเป็นสูตร AI 2021 นะครับเป็นสูตรใหม่ล่าสุดเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ ยังมีหลายๆค่ายนะครับยังมีหลายๆค่ายนะครับให้เลือกเล่นนะครับในสูตร AI สูตรนี้นะครับของ KILL123 นะครับก็เรามาเลือกเล่นกันดีกว่านะครับแต่ ส่วนมากนะครับคนจะเล่นที่ค่ายคาสิโนนะครับค่าย SA ใช่ไหมครับผมก็จะขอมาเล่นที่ค่าย SA แล้วกันนะครับวันนี้ ก็เรามาดูกันดีกว่าแล้วกันนะครับว่าสูตรนี้นะครับจะสามารถ ทำให้เราได้เงิน กี่บาทดีเนาะครับก็มาดูกันดีกว่าแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมมาเลือกห้องกันดีกว่าเนาะว่า ห้องไหนนะครับที่เหมาะจะเล่นกับสูตรนี้แล้วกันนะครับห้องไหนที่เหมาะจะเล่นกับสูตรนี้เนาะ เพราะในสูตร AI นะครับจะคำนวณผลของแต่ละห้องออกมาให้ดูเลยนะครับว่า ห้องไหนที่มีเปอร์เซ็นต์น่าเล่นมากที่สุดนะครับในตอนนี้แล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมมาเลื่อนดูก่อนดีกว่านะครับ ว่าจะเล่นห้องไหนดีเนาะ ห้องไหนที่น่าเล่นแล้วกัน อ่ะอันนี้ห้อง6นะครับ ห้อง6ห้อง6โอกาสชนะนะครับเกมที่23นะครับโอกาสชนะ 50% แล้วกันนะครับ ผมก็จะขอไปที่ห้อง6เลยแล้วกันนะครับ ขอมาที่ ห้อง6แล้วกันนะครับ เบ็ดเท่าไหร่ดีอ่ะ50 ถึง 5,000 แล้วกันนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันดีกว่านะครับว่าสูตรจะคำนวณผลให้เราไปแบบไหนนะครับ ก็จะเล่นไม่กี่ไม้นะครับ เล่นสักไม้ละ500ก็พอแล้วนะครับก็ไม่ได้ขออะไรมากนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า สูตรของเรานะครับจะสามารถเชื่อถือได้เท่าไหร่แล้วกันเนาะเรามาดูกันดีกว่า ไม้แรกนะครับยังไม่ได้มีผลวิเคราะห์อะไรนะครับก็เดี๋ยวรอดูก่อนสักไม้แล้วกันนะครับว่า เราจะไปในแนวทางไหนเนาะ จะไปตามสูตรดีหรือเปล่าเนาะ มาดูรอดูผลวิเคราะห์มันก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ แดง7นะครับก็คราวนี้เรามาดูผลวิเคราะห์ข้อมูลกันดีกว่านะครับว่า สูตรจะบอกไปในทิศทางไหนแล้วกัน สูตรบอกไปที่แดงต่อนะครับผมก็ขอไปที่แดงต่อเลย500 บาทนะครับสูตรบอกไปที่แดงนะครับไม่จำเป็นต้องจดสูตรจดอะไรนะครับสูตรคำนวณผลให้ เรียบร้อยนะครับทุกอย่างสูตรคำนวณผลให้หมดเลยนะครับในการเล่นเนาะเรามีหน้าที่แค่ ลงเงินนะครับแทงตามสูตรแค่นั้นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าสูตรจะ ชัวร์หรือเปล่านะครับ อ่ะเพราะมันบอกแค่ 50% นะครับเราก็มาลุ้นกันดีกว่านะครับว่า สูตรมันจะสามารถ ให้เราพึ่งพาได้เท่าไหร่ดีกว่าเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับ เพราะมันบอกแค่50นะครับห้องที่100ยังไม่มี อ่ะโดนดิครับแบบนี้ มันบอกแค่ 50% นะครับอ่ะเรา4แต้มนะครับก็ไม่เป็นไรผมไม้หน้านะครับ เราก็ต้องอาศัยเทคนิคการเดินเงินเข้าช่วยแล้วกันนะครับเพราะสูตรบอกคำนวณผลโอกาสชนะแค่ 50% เองนะครับเราก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่าเราจะเชื่อสูตรหรือตามสูตรแล้วกันไม้นี้ผมก็ขอทบเป็น 1,000 บาทแล้วกันนะครับขอทบตามสูตรเลย สูตรบอกที่แดงนะครับผมก็ขอทบตามสูตรอีกเหมือนเดิมนะครับก็มาดูกันดีกว่านะครับว่า สูตรจะพาเราได้ตังค์หรือพาเราเสียตังค์เนาะ เรามาดูกันอีกรอบแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแล้วกัน โอเคเดี๋ยวมาขอลุ้นกันดีกว่าเนาะ แล้วท่านเพื่อนคนไหนนะครับอยากได้สูตรนี้นะครับก็สามารถ แอดมาสอบถามได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้นะครับหรือจะทัก Facebook หาผมก็ได้นะครับหนุ่มสายแววแล้วกัน โอเค ว่าไง มันเจ็ดเราล่ะ เราบอดครับผม ใบ3ว่าไง โอ้เรา6ไม่เป็นไรครับผม ก็ถือว่า ห้องนี้นะครับก็ยังถือว่าเหวี่ยงนะครับก็สูตรบอกคำนวณผลมาแค่ 50% นะครับ สูตรคำนวณผลมาแค่ 50% นะครับก็ เราก็ต้องอาศัยเทคนิคการเดินเงินเข้าช่วยเอาด้วยแล้วกันนะครับไม้นี้นะครับผมก็ขอทบไปเป็น 2,000 บาทเลยแล้วกันนะครับตามสูตรไปดีกว่านะครับจะขอตามสูตรแล้วกันนะครับผมมาด้วยทุน 10,000 บาทนะครับ เพราะสูตรนะครับไม่ได้ขึ้น 70-80% นะครับขึ้นแค่ 50% นะครับแสดงว่า เค้าไพ่ตอนนี้นะครับก็เหวี่ยงพอสมควรนะครับในการเล่นเนาะเราก็ต้องมาใช้อาศัยเทคนิคการเดินเงินเข้าช่วยแล้วกันนะครับในการเล่นครั้งนี้เนาะอาศัยสูตรอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้วกันนะครับ เพราะสูตรคำนวณผลว่าโอกาสชนะมีแค่ 50% เอง ห้องที่เกินนี้ก็ไม่มีนะครับแต่เราต้องมาดูกันอีกรอบนะครับว่า สูตรจะพาเราไปในแนวทางไหนแล้วกันนะครับ อ่ะ ว่าไง ว่าไง เหลือ5อีก มัน6อีกขอแต้มอีกหน่อยได้ไหม เราได้กลับคืนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตามสูตรนี้เลยก็ได้กลับคืนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สูตรตอนนี้แดงยาวมากนะครับก็ เราต้องนะครับ ค่อยๆเล่นแล้วกันนะครับไม้นี้ขอตัดไปที่ แดงต่อเลยนะครับขอตามสูตรไปดีกว่านะครับ เพราะสูตรคำนวณผลบอกเปอร์เซ็นต์การชนะแค่ 50% เองนะครับ แต่เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสูตรจะสามารถพาเรา ได้เงินเท่าไหร่เนาะ ตอนนี้เราได้กำไรมา500 บาทนะครับมาดูนะครับสูตรตอนนี้ บอกไปที่แดงนะครับผมก็ตามสูตรไปเลยแล้วกันนะครับ เราจะสามารถเชื่อสูตรได้กี่เปอร์เซ็นต์นะเรามาดูกันตรงนี้ดีกว่าเนาะ โอเคเดี๋ยวขอรุ้นก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับว่าจะออกอะไรดี ปั๊บ มัน4ละเราล่ะ รอดูใบ3ครับผม ขอแต้มมาหน่อย โอ้โหไม่มีแต้มเลยนะครับ ก็นี่ครับก็สูตรบอกนะครับบอกมาที่แดงนะครับผมก็แทงตามสูตรเลยนะครับ สูตรนะครับบอกโอกาสเปอร์เซ็นต์การชนะแค่ 50% นะครับแต่เรา ก็ต้องมาเลือกเล่นอีกนะครับว่า เราจะเล่นตามสูตรหรือสวนสูตรดีแล้วกันนะครับตอนนี้นะครับสูตรบอกไปที่น้ำเงินต่อนะครับผมก็ขอ ทบน้ำเงินไปเลยแล้วกันนะครับขอทบตามน้ำเงินไปเลยแล้วกันนะครับ สูตรบอกไปที่น้ำเงินนะครับก็ขอไปน้ำเงินต่อเลย ก็ ถ้าเปอร์เซ็นต์ของสูตรนะครับมันไม่ถึง 70-80 นะครับเราก็ต้องอาศัยเทคนิคการเดินเงินเข้าช่วยนะครับไม่จำเป็นต้อง เชื่อ 100% นะครับเพราะสูตรยังบอกโอกาสชนะแค่ 50% เองนะครับเราก็เล่นตามสูตรไปแล้วกันนะครับอาศัยเทคนิคการเดินเงินเข้าช่วยและกันดีกว่าเนาะโอเคเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า ผลจะออกมายังไงนะครับ มันบอดครับผม เราล่ะ เรา6ละ เรา6แล้วนะครับเรา6ละสูตรนะครับ บอกทุกอย่างเลยเห็นไหมเราบวกไปที่เรียบร้อยนะครับ บวกไปที่เรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้กำไรมาแล้วนะครับ 1,000 บาทนะครับไปตามสูตรอย่างเดียวนะครับผมยังไม่ได้แทงสวนสูตรเลยนะครับก็ ไปตามสูตรดีกว่านะครับคราวนี้สูตรก็ยังบอกไปที่น้ำเงินต่อนะครับคือตามมังกรนะครับผมก็ขอไปตาม น้ำเงินต่อเลยแล้วกันนะครับแทงตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ ก็ท่านเพื่อนคนไหนนะครับอยากได้สูตรนะครับก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับที่ผมปักหมุดไว้ให้นะครับหรือ จะแอด Facebook ผมมาหาผมก็ได้นะครับ ที่หนุ่มสายแววนะครับชื่อเฟซนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะครับใครที่อยากทักมาคุยกับผมนะครับในเรื่องสูตรเรื่องเทคนิคต่างๆนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้แล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาขอลุ้นกันก่อนต่อดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ว่าไงเหลือ1แต้มไม่เป็นไร ใบ3เรายังมีนั่นไงใบ3เรายังมีครับผม อ่ะเรา3แต้มโกงโกงสิอ่ะเรียบร้อยผม ก็บวกติดๆมาเลยนะครับด้วยสูตรนะครับ Q123 นะเป็นสูตร AI ใหม่ล่าสุดของ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ 2021 นะครับก็สามารถคำนวณผลได้ ดีพอสมควรนะครับตอนนี้สูตรก็บอกตามมังกรนะครับผมก็ขอตามมังกรเลยดีกว่าแล้วกันนะครับตามสูตรไปนะครับสูตรบอกไปที่ player นะครับผมก็ไปที่ player ต่อเลยแล้วกันนะครับ สูตรบอกบวกมานะครับ2ไม้ติดแล้วนะครับ3ไม้นะครับผิดแค่1นะครับ ก็จำนวนสูตรบอกที่โอกาสชนะแค่ 50% เองนะครับเราก็สามารถเชื่อได้ครับแต่ไม่มากนะครับเราต้องอาศัยเทคนิคการเดินเงินเข้าช่วยด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้กำไรผมนะครับก็ 1,500 บาทแล้วนะครับก็เล่นตามสูตรอย่างเดียวนะครับก็ทบ ไม่เกิน3ไม้นะครับตอนแรกเนาะ คราวนี้สูตรก็น่าจะเริ่มสแกนเจาะเข้าไพ่ได้เรียบร้อยนะครับก็มาถูกติดๆรัวๆเลย อ่ะ มาลุ้นกันต่อแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงดีกว่า ปอก9นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมไม้หน้าเห็นไหมครับไม้หน้าเราก็ เดินเงินเข้าช่วยนะครับเพราะสูตรนะครับ บอกเปอร์เซ็นต์การชนะของห้องนี้เพียงแค่ 50% นะครับในการเล่นเนาะ อ่ะเรามาดูผลคำนวณของต่อไปนะเป็นน้ำเงินอีกนะครับผมก็ขอทบเป็น 1,000 บาทนะครับขอทบเงินไปเลยนะครับเทกำไรนะครับ 1,000 บาทเลย ก็เราก็มาดูกันดีกว่านะครับว่า สูตรนะครับจะพาเราบวกเท่าไหร่ดีนะครับแต่ผมจะเล่นอีกสัก 2-3 ไม้ผมก็จะพอแล้วนะครับถ้าได้อีกผมก็จะใช้กำไรเล่นนะเพื่อหวังเอากำไรต่อกำไรนะครับ เป็นการเล่นที่สามารถใช้ได้ดีนะครับในการใช้กำไรเล่นกำไรต่อกำไรนะครับท่านเพื่อนคนไหนนะครับ ไม่เข้าใจนะครับก็สามารถแอด Facebook ผมมาก็ได้นะครับ อ่ะมาดูกันดีกว่าครับผม จะออกไปในแนวทางไหนเนาะ เราเหลือ4อ่ะมันเหลือ3ครับผม เรา5แต้มละมันล่ะกวงอ่ะเรียบร้อยผม ตามสูตรนะครับสูตรก็บอกถูกมาเรื่อยๆนะครับ ก็มีผิดบ้างนะครับแต่ไม่มากนะครับผิดบ้างนะครับแต่ไม่มากนะครับเพราะโอกาสชนะที่สูตรบอกนะครับคือ 50% นะครับคือ 50% นะครับอ่ะไม้นี้นะครับ ขอไปที่แดงเลย 2,000 บาทนะครับแทงตามสูตรนะครับสูตรบอกไปที่แดงนะครับ 2,000 บาท ผมก็ขอแทงไป 2,000 บาทนะครับแทงตามสูตรไปเลยนะครับสูตรนี้นะครับไม่จำเป็นต้องจดสูตรนะครับไม่จำเป็นต้องจดสูตรเลยนะครับ เพราะสูตรเป็นสูตร AI นะครับคำนวณผลนะครับใหม่ล่าสุดนะครับของ 2021 เลยแล้วกันนะครับก็มาลองเล่นกันดูดีกว่าแล้วกันนะครับ ท่านเพื่อนคนไหนนะครับอยากได้สูตรนะครับก็อย่าลืมแอดมาตรงลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ มันปักหมุดไปให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอสักไม้2ไม้ผมลุกแล้วครับขอแทงตามสูตรสักไม้2ไม้พอละ อ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า เราจะสามารถเชื่อใจสูตรได้แค่ไหนเนาะ อ่ะมัน7เราล่ะ เรา3ใบ3ว่าไงครับผมเรา8ครับผม เป็นไงครับเพื่อนๆ ก็ถูกติดๆมาเลยนะครับก็ได้กำไรมานะครับก็น่าจะพอสมควรแล้วนะครับก็แทงตามสูตรนะครับผมมาด้วยทุน 10,000 บาทนะครับตอนนี้กำไร 3,000 บาทแล้วนะครับ ไม้นี้นะครับสูตรก็บอกไปที่แดงนะครับผมก็ขอไปที่แดงอีก 1,000 บาทเลยแล้วกันนะครับ ขอแทงไปที่แดง 1,000 บาทนะครับขออีก1ไม้ผมลูกละก็ได้กำไรนะครับ ประมาณถ้าได้กำไร ก็ได้กำไรประมาณ 4,000 บาทนะครับถ้าได้1ไม้นะครับผมก็ขอลูกดีกว่านะครับแต่ผมขอแทงตามสูตรไปก่อนนะครับท่านเพื่อนคนไหนอยากได้สูตรนะครับก็สามารถ แอดไลน์มาได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้แล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่า เราจะไปในแนวทางไหนเนาะโอเค ขออีกสักไม้สวยๆนะครับ มาเปิดมา หน้าสวยครับผม ชอบมากเลยหน้าแบบนี้แต่จะให้หรือเปล่ามาดูกันอีกรอบแล้วกันนะ เสมอครับผม ก็เสมอนะครับก็ไม่เป็นไรครับผม ก็เราก็ได้กำไรมาพอสมควรแล้วดีกว่านะครับมาโดนไม้เสมอเข้าไปอีกผมก็คิดว่าผมควรพอแล้วนะครับ ก็ถูกมานะครับตอนนี้กำไรนะครับ ก็ 2,950 บาทนะครับด้วย สูตรนะครับ Q123 นะครับถ้าเพื่อนคนไหนนะครับอยากได้สูตรนี้นะครับก็สามารถ แอดไลน์มาตามลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ด้านล่างได้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนที่คลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับก็ไว้เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีนะครับผม